สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับ พบกับนิรันดร์คนพันเอ็กซ์ในยามเย็นของวันนี้ วันนี้ เราจะมาคุยเรื่องเนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้นะครับ คือ ก่อนอื่นเลย อยากจะอารัมภบทนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องรางของขลังวัตถุมงคล ก็คือว่า เราต่างก็เคยทราบกันมานะครับว่าในยุคโบราณเนี่ย มนุษย์เราเนี่ย ถูกอะไรถูกควบคุมถูกปกคุมกันโดย กลุ่มคนต่างๆ กลุ่มคนต่างๆเนี่ยที่ปกครองกันเนี่ยมันก็เริ่มมาจากเรื่องของความกลัวในความเชื่อในยุคที่เราเป็นมนุษย์ถ้ำเนี่ยพอมี ฟ้าผ่าขึ้นมาฮะเกิดไฟไหม้ เกิดไฟไหม้มนุษย์ก็เริ่มรู้จักไฟเป็นครั้งแรก แล้วก็ เกิดความกลัว เพราะอะไรเพราะไฟเนี่ยมันให้แสงสว่าง มันให้แสงสว่างแล้วมันมีความร้อน พอมันมีความร้อนเนี่ยด้วยความที่มนุษย์ไม่เคยเห็นไฟมาก่อนก็ไปจับพอไปจับดูก็รู้ว่าเฮ้ย มันเป็นของอันตรายแต่มันก็มีประโยชน์มีประโยชน์ก็คืออะไรในตอนกลางคืนเราสามารถจะมองเห็นของต่างๆได้ใช่ไหมครับถ้าเทียบกันกับ ในยุคที่ยังไม่มีไฟใช่ไหมมนุษย์ก็เริ่มคิดที่จะมีไฟแล้วก็มี ผู้ที่สามารถติดต่อกับเทพเจ้าได้ซึ่งอาจจะเป็นพวกพ่อมดหมอผีใช่ไหมดังนั้นอำนาจต่างๆที่ มองไม่เห็นที่มนุษย์ไม่รู้จักมนุษย์ก็จะกลัวนะครับแต่เมื่อมี พ่อมดหมอผีซึ่งเชื่อกันว่าเป็นผู้สามารถติดต่อกับเทพเจ้าได้ติดต่อกับพลังอำนาจเหนือธรรมชาติได้ มนุษย์ก็เลยเชื่อในคำพูดคำบอกเล่าของพ่อมดหมอผีนะครับ อย่างที่เรารู้กันว่าในอดีตเนี่ย ทุกเผ่าจะมีผู้ที่สามารถติดต่อกับวิญญาณสามารถที่จะบันดาลความโชคดีโชคร้ายให้กับผู้คนได้นะครับคืออารยธรรมของมนุษย์เนี่ยมันมีการปกครองผ่าน ความเชื่อมา ในอินเดียนี่เราจะเห็นได้ชัดว่ามันได้เกิดมีวรรณะต่างๆขึ้นมาแบ่งชนออกมาเป็นสี่วรรณะก็คือหนึ่งพราหมณ์ สองกษัตริย์ สามแพทย์สี่สูตรนะครับแล้วก็จะมีอีกวรรณะหนึ่งที่เป็นวรรณะที่ต่ำต้อยที่สุดในในอินเดียก็คือวรรณะจันทาน ทีนี้เราก็จะมาพูดกันว่า ทำไมพราหมณ์ถึงเป็นอันดับหนึ่งเพราะพราหมณ์ถือว่าเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับเทพเจ้าได้รับพรวิเศษจากเทพเจ้าใช่ไหมครับมีความเชื่อของลัทธิฮินดูบอกว่าพราหมณ์เนี่ยเกิดจากพระโอษฐ์ของ พระศิวะใช่ไหมครับก็คือพระอิศวรนั่นแหละ แล้วส่วนกษัตริย์กษัตริย์เป็นวรรณะนักรบเป็นวรรณะนักปกครอง อ่าก็จะได้รับคำแนะนำคำชี้แนะจากพราหมณ์ในเรื่องของการปกครองในเรื่องของการที่จะสร้างความสงบเรียบร้อยในอาณาจักรหรือในเผ่า แล้วก็สาม วรรณะ แพทย์ แพทย์นี้ก็คือพ่อค้าคหบดีนะครับส่วนอันดับที่สี่ก็คือวรรณะ สูตร สูตรนี้ก็เป็นพวกแรงงานพวกชนชั้น ที่ถูกปกครอง แล้วก็มีวรรณะที่ห้าคือจันทานจันทานนี้ก็คือวรรณะที่ผสมผสานระหว่างวรรณะที่ทั้งสี่เนี่ยแต่ ไม่ได้เชื่อมไม่ได้อะไรคนที่เด็กที่เกิดในวรรณะจันทานเนี่ยจะเกิดจาก คนต่างวรรณะกันนะครับรักกันชอบกันแล้วก็ มีลูกลูกที่เกิดมาเป็นจันทานจะได้รับการดูถูกเหยียดหยามมากเพราะในอดีตในยุคโบราณของอินเดียนั้นเชื่อกันว่าแต่ละวรรณะ ต้อง เกี่ยวโยงเกี่ยวดองกันนะครับไม่สามารถสายเลือดเนี่ยไม่สามารถที่จะข้ามข้ามชนชั้นได้นะมันก็เลยเป็นที่มาของ การสร้างวัตถุมงคลของวิเศษเพื่อใช้ปกครองคนนะครับก็ เราจะเห็นว่าในอดีตเวลา เกิดศึกสงครามใช่ไหมครับ พ่อมดหมอผีหรือพราหมณ์เนี่ยก็จะทำพิธี อะไรวิธีตัดไม้คมนามพิธีสร้างวัตถุมงคลสร้างของศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเพื่อจะให้นักรบนะออกไปรบให้ได้รับชัยชนะกลับเข้ามาเพราะเชื่อว่าพลังวิเศษที่ได้จากเทเทวดาได้รับจากเทพเจ้าเนี่ยจะช่วยให้เขามีชัยชนะเหนือ ผู้อื่นนะจนกระทั่ง ปัจจุบันนี้ลัทธิความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างเครื่องรางของขลังนี่ก็ยังมีอยู่แต่ว่ามันก็ ค่อยๆเสื่อมถอยลงไปเพราะว่าความเชื่อของผู้คนนี้ค่อยๆหายหายไปทีละนิดทีละหน่อยคนสมัยนี้ก็เช่นกันว่าไม่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องของวิเศษ ไม่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องของพลังอำนาจศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นเพราะคนทั่วไปเชื่อว่ามัน มัน มันไม่ใช่วิทยาศาสตร์นะครับก็ ก็เลยต่างก็คิดว่ามันไม่มีจุดจริง แต่วันนี้เนี่ยที่ที่เรากำลังเล่นหาศึกษากันเนี่ยก็คือว่าเราศึกษาเรื่องของพลังวิเศษพลังอำนาจเหนือธรรมชาติที่จะช่วยปกป้องคุ้มครองและสร้าง คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นก็คือวัตถุมงคลที่ได้จากเกจิคณาจารย์พระปลุกเสก เพิ่มพลังให้มันก็เหมือนกับอะไรนะ option พิเศษอะ option พิเศษที่จะทำให้เราเนี่ย ได้รับอำนาจ วิเศษใช่ไหมที่เรียกว่าพุทธคุณในการปกป้องคุ้มครองแล้วก็ในการ สร้างความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ ก็คิดดูก็แล้วกัน ว่าทำไมเวลาออกรบเนี่ยทหารนะนักรบต่างๆเนี่ย ต้องการจะมีวัตถุมงคลต้องการจะมีเครื่องรางของขลังติดตัวนั่นก็เพราะว่าเขาเชื่อว่าศัตรูของเขาก็มีอาวุธเหมือนกันแต่สิ่งที่แตกต่างกันนั้นก็คือพลังอำนาจวิเศษที่จะช่วยเขาให้รอดพ้นใช่ไหมครับอ่ะ เข้าเรื่อง เข้าเรื่องก็คือว่า ในการศึกษาพระเครื่องของเราเนี่ยโดยเฉพาะพระเนื้อผงเพราะผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบพระเนื้อผง เรามักจะได้ยินคำ บอกกล่าวว่าพระแท้นะฮะจะต้องมีเนื้อหาที่เหมือนกันที่เรียกว่าเนื้อถูก พิมพ์ทรงเหมือนกัน แล้วก็ความเก่าใช่ไหมครับทำไมความเก่าถึงมาที่สามอ่าอันนี้ค่อยมาขยายกัน เนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้แต่ทีนี้ อย่างที่บอกว่า ผมมีนี่หนึ่งองค์แล้วก็ นี่คือกล่องที่เก็บพระของหลวงปู่นาควัดระฆังเป็นชุดที่ ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หลวงปู่นาคนะครับ อ่ามาดูกันมาดูกัน นี่ เพื่อนๆดูสิครับว่า รูปทรงของพระ นี่ครับ ที่เราเล่นหา ดูสิครับว่า มาเป็นอย่างนี้เนี่ย อันนี้เราจะดูว่าเนื้อไหน ใช่ไหมที่บอกว่าเนื้อถูก พิมพ์ใช่แต่ละองค์นี่พิมพ์ไม่เหมือนกันเนื้อไม่เหมือนกัน และความเก่าล่ะ อ่า ความเก่า เราไม่รู้เลยใช่ไหมครับเราไม่รู้เลยว่าความเก่ามันจะเป็นแบบไหน อ่า เพื่อนๆหยิบมาอย่างนี้นะเพื่อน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 ๆแยกได้ไหมว่าอันไหนเก่ากว่ากัน อ่าโอเคหนึ่ง นี่ นี่แหละใช่ไหมที่ว่ามันเก่า คือวิธีการดูเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าดูพิมพ์ทรงแล้วเราจะปวดหัวเพราะว่าพิมพ์ทรงเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ดังนั้นวิธีการ คัดสรรเลือกดูเนี่ยก็คือว่าเราไม่ต้องดูทรง ไม่ต้องดูพิมพ์เราดูเนื้อนะ เห็นไหมพอดูเนื้อปุ๊บ เราเข้าใจไหมว่าเนื้อแบบไหนที่ความเก่าได้ เนื้อถูกถูกยังไงพิมพ์ถูกยังไง นี่ พอเรามีอย่างนี้แล้วเพื่อนๆเห็นไหมว่า แบบไหนล่ะที่เราจะเอามาเทียบกัน ใช่ไหม อ่าเพราะฉะนั้น สารตั้งต้นที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถจะค้นหาพระสูตรวัดระฆังได้ก็คือ นี่แหละ เพราะว่าพอมีองค์นี้ขึ้นมาปุ๊บเพื่อนๆจะรู้เลยว่า พระองค์ไหนที่มีอายุเจ็ดสิบปี ใช่ไหมครับพระองค์ไหนมีอายุเจ็ดสิบปีก็คือนี่ไงครับพระสมเด็จหลังตราแผ่นดิน มีอายุเจ็ดสิบปีแล้วถ้าดูกับองค์อื่นๆ นะเพื่อนๆดูว่าว่าดูกับองค์อื่นๆแล้ว เพื่อนๆจะเทียบได้ยังไงใช่ไหมว่าเหมือนหรือต่างกัน นี่ เห็นไหมครับ นะ องค์นี้เนี่ย เราดูเรารู้แล้วใช่ไหมว่าเนื้อหาเขา ประมาณไหน ไม่จับ นี่ อ่าดูด้านหลัง เห็นไหมในเมื่อพิมพ์มันไม่ไม่จำเป็นใช่ไหมครับเราดูเนื้อเนื้อมันก็ไม่เหมือนกัน ฮะเนื้อไม่เหมือนกันแล้วเราจะค้นหาอย่างไร เราเห็นไหมพอเรามี พระมากๆเนี่ยมาดูดูแล้วเราไม่ไม่สามารถจะแยกได้อะ แต่ถ้าเรามีสมเด็จหลังตาแผ่นดินเนี่ย นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาสมเด็จหลังตาแผ่นดินเนี่ยมา มาเป็นสารตั้งต้น สารตั้งต้นที่จะทำให้เพื่อนๆค้นหาได้ว่า สูตรเนื้อ คือหลายๆคนเนี่ยยัง ยังอะไรยังไม่คิดจะเริ่มต้นที่จะเรียนรู้ไงครับว่า ถ้าเราได้หลังตาแผ่นดินมาเป็นต้นต้น เชื้อเป็นเชื้อเริ่มต้นนะครับเป็นสูตรเชื้อเริ่มต้นเนี่ย เพื่อนๆก็จะรู้เลยว่าเราสามารถจะค้นหาอะไรได้ นะฮะคือ นี่ก็เป็น นี่ก็เป็น เนื้อพระของหลวงปู่นาควัดระฆังสองสี่เก้าห้าเช่นกันแต่ว่า คุณดูว่าเนื้อเขาจัดขนาดไหน ใช่ไหมครับ อ่าเนื้อจัดขนาดไหน นี่แหละคือสารตั้งต้นที่เราจะใช้ในการเรียนรู้ ใช่ไหมครับเนี่ยคุณดูว่า เรามีตัวเนี้ยเราสามารถจะจะรู้ได้ว่า นี่คือสองสี่เก้าห้า พระหลวงปู่นาค ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามีแบบนี้เนี่ยหลังตราแผ่นดินปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ได้ทันที ทันทีเลยนะโดยอัตโนมัติว่าพระอายุเจ็ดสิบปีนะเนื้อหาเขาเป็นอย่างนี้ เนี่ยองค์นี้เนี่ย เขาคือสองสี่เก้าห้า ใช่ไหมสองสี่เก้าห้าแต่ทีนี้เนี่ย มันก็มีองค์เนี้ย พอองค์นี้เข้ามาเนี่ยมันคนละสูตรเนื้อแล้วใช่ไหมคนละสูตรเนื้อแล้วมันมันก็ทำให้เพื่อนไม่สามารถที่จะ เอามารวมกันได้ต้องคัดแยกออกไปนะครับ แต่เนี่ยเราดูความเก่า ความเก่าระหว่าง สามองค์เนี่ย องค์นี้มันเก่ากว่าใช่ไหมครับ ไม่ชัด ไม่ชัดเลย เนี่ย คือเจอพระเก่าๆเนี่ยเอาไว้เทียบเนื้อไว้ศึกษาเรียนรู้อะนะครับ เออ แต่พวกนี้นี่สิ คุณดูแต่ว่า เนื้อมันไม่ได้อะ ใช่ไหมพระพระทรงนี้เนี่ยเราจะเจอบ่อยมาก แต่มันไม่ใช่เนื้อที่เป็นสูตรวัดระฆัง เพราะสูตรวัดระฆังนั้นเนื้อเขามันจะออก ใสๆอ่ะ ใช่ไหมพระเจ็ดสิบปีอ่ะ คุณดูตรงหัวเข่าสิครับ นี่เป็นสูตรพระเนื้อผงของวัดระฆังพอเรามาดูหลังตราแผ่นดิน เราก็จะเห็นว่าเออ เห็นไหมเนื้อมันจะใสๆขาวๆหน่อยหนึ่งมันจะมีความหนึก ใช่ไหม เออ นะ คือนี่แหละครับคือวิธีการเรียนรู้ที่ถูก เอ่อหลายๆ หลายๆครั้งอ่ะที่ เราไม่สามารถจะเรียนรู้ได้เลยเพราะว่าเราไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนคือ อย่างเมื่อเมื่อวานเนี่ยผมก็นั่งดูว่าเอ๊ะพระสมเด็จนี่เขามีกี่เนื้อมีหลายเนื้อจริงเหรอ เออก็ไปไปมามาโอ้โหมีทั้งเนื้ออะไรนะเนื้อหินลับมีดเนื้อผงใบลานเนื้อ อะไรอีกเนื้ออะไรเนื้อโอ้ เยอะเพราะฉะนั้นเอาที่ง่ายๆที่เรารู้ก็คือว่า เราเทียบจากหลังตราแผ่นดินไปก่อนเทียบกับหลวงปู่นาคสองสี่เก้าห้าไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆแยกไปทีละอย่างทีละอย่าง เริ่มจากที่รู้เริ่มจากที่เป็นนะครับหลายๆคนเนี่ย ชอบที่จะ เอาพระที่ตัวเองไม่รู้จัก เอามาเล่นหา พอพอเอามา เอามาศึกษาคุณไม่รู้ว่า มันมันคือพระอะไรใช่ไหมคุณก็ไปถามคนนู้นคนนี้ใช่ไหมถามคนนู้นคนนี้ เขาตอบให้ก็ดีไปเขาไม่ตอบมันก็สิทธิ์ของเขาแต่ทีนี้ ปัญหาคือว่าถ้าเราจะหาพระที่เรารู้จักที่เราเล่นเป็นเนี่ยมันจะไม่ดีกว่าเหรอมันจะได้ลดเวลาของคุณที่จะไป ไปอะไรไปสอบถามว่าเล่นไหมอย่างนี้อย่างนี้ใช่หรือเปล่าแท้หรือเปล่านะครับคือ ความยากของการเล่นพระเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ พระอะไรยังไงหรอกแต่มันอยู่ที่ว่าคุณรู้จักพระที่คุณจะเล่นหาหรือเปล่าดังนั้นเริ่มต้น เริ่มต้นก็คือว่าหาพระที่คุณรู้จักนะครับเริ่มต้นเลยพระที่รู้จักคุณไปหาพระสมเด็จ ยุคใหม่ๆเนี่ยมาดูดูเนื้อ แล้วก็เทียบกับหลังตราแผ่นดินถ้าคุณมีหลังตราแผ่นดินแล้วคุณสามารถที่จะก้าวข้ามไอ้พระโรงงานพระ พระสูตรไอ้ พระเกได้เลยนะครับเออวันนี้มาช้าแต่ก็ต้องมาเนาะเออเมื่อวานนี้หายไปวันหนึ่งโนเออ ก็ขอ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 ตัวก่อนกันแล้วกันนะวันนี้มาสั้นๆนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะสวัสดีครับ
กด Subscribe ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับเตือนคลิปใหม่ๆ